ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ซาช่า มันก็จะเริ่มตอนเย็นแล้ว วันนี้ผมก็จะรีบทำคลิปแล้วรีบกลับบ้าน วันนี้ก็มากับคอนเทนต์ 3 สิ่งต้องทำหลังอัปโหลดวิดีโอลง YouTube อยากมีคนดูคลิปมากขึ้นเนี่ยควรทำยังไง ผมก็ได้จดเนื้อหามาแล้วก็มาอธิบายให้ฟัง ก็ได้พูดไปคราวกันแล้วก็จะจดเนื้อหามาเนาะ อยากมีคนดูคลิปหรือว่าคนติดตามขึ้นเนี่ยต้องทำอย่างไร วันนี้ก็มาสอนแต่ว่าถ้า คลิปนี้เนื้อหายังไม่สอนเข้าใจง่าย ก็ขอ ให้ทุกคนทำความเข้าใจแต่ว่าเราจะมาพูดเฉยๆไม่รู้พี่ทำไมไม่สอนแบบ คอมพิวเตอร์ล่ะพี่ทำไมไม่อย่างนี้ มันมีคลิปที่เขาสอนอยู่แต่ว่าพี่ก็จะมาพูดก่อนไงก็ขอให้ทำความเข้าใจถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ หลังจากที่เราอัปโหลดวิดีโอลง YouTube เนี่ยคือเราเอาคลิปลงใช่ไหมเราก็ตัดต่อบ้างอย่างนู้นอย่างนี้บ้างเราก็จะทำคอนเทนต์ที่แบบน่าดึงดูดใช่ไหมครับแต่ว่า คำว่าหลังจากอัปโหลดวิดีโอแล้วนั้นเราก็ต้องตรวจสอบก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วมันจะมีแอปที่น้องๆที่ทุกคนต้องรู้นะวันนี้พี่ก็จะบอกว่ามันต้องมีแอปหนึ่งที่น้องๆทุกคนต้องรู้หลังจากการทำวิดีโอก็คือแอป Studio หรือว่าแอป YouTube Studio ใครที่ยังไม่ทำเนี่ยก็ไปโหลดให้มันเรียบร้อยซะเพราะว่าจะได้เป็นการยืนยันตัวตนตัวเองด้วยนะครับใครที่ยังไม่ทำก็ไปยืนยันวันนี้ก็จะเริ่มทำคลิปให้มันมีประโยชน์มีสาระสำหรับคนที่บางคนนะพี่ทำไมพี่พูดเร็วไปอย่างไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยก็เพราะว่ามันค่ำแล้วครับบ้านพี่ก็ไม่ได้อยู่ห่างเพราะว่า พี่กลัวมันอันตรายด้วยนะพี่ก็ต้องรีบพูดรีบกลับนะครับ ก็เป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับทุกคนที่ยังไม่รู้นะ หลังอัปโหลดวิดีโอลง YouTube อยากมีคนดูคลิปเนี่ยต้องทำยังไงก็ขอพูดนะอยากมีคนดูคลิปเยอะๆนะก็หมายเสมือนความว่าเราเป็นคนที่ทำคอนเทนต์ยังไงให้เขาเข้าใจหรือว่าเราเป็นคนที่แบบสู้ชีวิตกับตัวเองเราทำมานานแค่ไหนเราต้องรออีกกี่ปีเราต้องอดทนแค่ไหนกว่าเราจะประสบความสำเร็จอันนี้มันก็ใช้เวลาก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องสู้ ที่สำคัญนะครับเราก็ต้องใส่ชื่อเรื่อง ตัดต่อวิดีโอหรือหน้าปกให้มันสวยงามดูดีไม่ใช่แบบทำไปเรื่อยเละเทะมั่วซั่วเหมือนกับระบายสี ไม่สวยอันนี้เราก็ต้องทำให้มันดูดีเราจะสามารถเพิ่มคนดูได้มากขึ้น และ หน้าปกเนี่ย เราต้องใส่ไงพี่เราก็ต้องไปคิดก่อนว่าหน้าปกเนี่ยเราจะเอาตรงไหนอย่างไงนะครับก็มาจาก google.com แล้วก็ไปพิมพ์ไปหน้าปกที่เราจะใส่ นะครับ เมื่อเรากดคำว่าเพิ่มเติมแล้วก็ไป วิดีโอตรงไหนครับพี่ทำไมพี่ไม่มากดคอมล่ะอันนี้พี่ก็จะพูดให้ฟังแต่ถ้าเอาจริงๆนะมันก็จะมีคลิปที่สอนเนี่ยให้น้องๆเนี่ยได้เข้าใจกันแต่ว่าคลิปนี้ก็อย่าประเด็นดราม่านะครับเพราะว่าพี่ไม่มีอะไรทำ เราก็ไปกดคำว่าปุ่มดินสอมันก็จะมีปุ่มดินสอ ถ้าไม่เห็นที่พี่สอนเนี่ยก็เข้าไปดูคลิปแต่ว่าพี่มาพูดให้ฟังนะครับ ก็ ถ้าสรุปจริงๆ 3 สิ่งที่ทุกคนต้องทำเนี่ยก็มีแค่ 1 ไปโหลด YouTube Studio และ 2 ไปกดคำว่าเพิ่มเติม เพราะว่าจะสามารถกดยืนยันด้วยตัวเอง และใครที่ยังไม่สมัคร YouTube Premium ก็อย่าลืมไปกด สมัครซะเพราะว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า YouTube Premium นั้นเขาจะโอนไม่ใช่ว่าจะโอนหรอกครับรายได้ที่เขามีเนี่ยเขาจะให้เรา แต่อย่าลืมนะครับ เราต้องไปทำคลิปให้มันเยอะๆ ไม่ใช่ว่าเราจะได้อย่างเดียว เราต้องทำคลิป ขยันทุกวันทุกวันนะครับ ถ้าคุณจะสู้ชีวิตเนี่ยก็ต้องสู้ โอ้แต่ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อย แล้วถ้ามี คนยังไม่ติดตามหรือพี่คนยังไม่ติดตามเนี่ยก็ ทำคอนเทนต์ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะมาติดตามเรา แล้วถ้าเราเนี่ย ไปเลือกปุ่มดินสอเนี่ยคำว่าปุ่มดินสอที่พี่พูดเมื่อกี้เนี่ยเป็นการที่เราไปกดปุ่มที่เขาเนี่ยจะสอนเรา แต่ว่าถ้าคลิปนี้ยังไม่อธิบายจริงๆนะถ้างงๆจริงๆพี่มาพูดให้มันงงๆเลย แต่ว่าถ้าจริงๆเนื้อหาก็ค่อยเข้าใจง่าย แต่ว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ย ก็เข้าไปดูคลิปอื่นๆได้ที่เขาสอน พี่ก็จดมาใส่กระดาษมาอธิบายเฉยๆก็ไม่มีอะไรสำหรับคนที่จะเริ่มต้นทำนะต้องรู้ว่า การทำ YouTube เนี่ยมันยังไง แต่อย่าไปทำคลิปที่มันพิเรนนะ เพราะว่าไม่แนะนำให้ทำคลิปที่มันถูกกฎหมายดีกว่า ถ้าจะเอาคลิปที่ไม่ถูกกฎหมายจริงๆขอไว้โอกาสหน้า เพราะว่าตอนนี้มันก็ค่ำแล้วเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าเออพี่ทำไมไปเร็วจังอ่ะอธิบายยังไม่เสร็จเลย โอ้ยคือพี่มา เอาจริงๆนะ สามสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับยูทูบเบอร์คือ อยากมีคนติดตามเยอะเราต้องเป็นคนที่แบบขยันทำคลิปทำคอนเทนต์ที่มันมีเนื้อหาและตัดต่อวิดีโอที่มันแบบน่าสนใจหรือว่าเป็นตัดต่อวิดีโอที่มันแบบตลกตลกใส่หน้าปกให้มันสวยๆอย่าไปใส่หน้าปกที่มันดูไม่ดีเราต้องใส่สวยๆเอาไว้เจอกันโอกาสหน้ามันก็ค่ำแล้วเนื้อหานี้ก็ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็ขอพี่ก็จะแบบ ปรับปรุงเนื้อหาให้มันดีกว่าเดิมก็เอาไว้เพียงเท่านี้เพราะว่าพี่ก็มีธุระแล้วตอนนี้มันก็ค่ำแล้วเพราะว่าแม่งถ้ามันมืดเนี่ยคือแม่งมันก็ค่อยข้างอันตรายเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกับช่อง YouTube ไม่ใช่ <laughs> โอ้ยโทษทีก็อย่าลืม กดติดตาม แล้วฝากแชร์กดไลค์กด Subscribe เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าครับบ๊ายบาย คลิปนี้เนื้อหาอาจจะไม่ละเอียดหน่อยแต่ว่าเขาขอฟังให้เข้าใจเนาะ